สวัสดีครับ ในคลิปนี้ไอ้ก็จะมา คำนวณชุดสามตัวตรงครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาครับ ก็ ลองดูครับ วิธีใช้ไอ้จะใช้อย่างนี้ครับ ก็ หลักหน่วยหนึ่งครั้งครับ บวกสองคงที่ คือ หลักห้วยครับ ก็สี่บวกสองก็จะได้หกตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ สามบวกสองก็จะได้ห้าครับ ตัวนี้ แปดบวกสองคงที่ก็จะได้ เออไม่ใช่ครับหกบวกสองคงที่ก็จะได้แปดตรงนี้ครับ ก็หนึ่งบวกสองคงที่ก็จะได้สามตรงนี้ครับ จากตัวนี้เพิ่มอีกตัวก็จะได้เจ็ด ห้าเพิ่มหนึ่งก็จะได้หกตรงนี้ ตัวนี้เพิ่มอีกตัวก็จะได้เก้าครับ ตัวนี้เพิ่มอีกตัวก็จะได้สี่ หลัดห้อยหนึ่งครั้ง บัวหลัดน้อยหนึ่งครั้งครับ หกบวกสี่ก็จะได้ศูนย์
Ai là thì bây giờ là sao chấm luôn có là bỏ tới cái
ก็ตัวนี้เจ็ดบวกสามก็จะได้ศูนย์ ก็หกเออไม่ใช่ครับห้าบวกหกก็จะได้หนึ่งครับ
là ai lại là cái khơi.
แปดบวกหนึ่งก็จะได้เก้า เพิ่มอีกตัวครับ ก็จะได้หนึ่งตรงนี้ครับ เพิ่มอีกตัวก็จะได้หนึ่งครับ ตัวนี้เพิ่มอีกตัวจะได้สอง ตัวนี้เพิ่มอีกตัวก็จะได้ศูนย์ ก็ หลัดน้อยครับ เอา ผลรางวัลมันตั้งครับ ห้า ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ครับ เอฟจะใช้ตัวนี้ครับ แสนหนึ่งข้าง พันก็หนึ่งข้างครับ ห้าบวกแปดก็จะได้สามตรงนี้ ก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอาสี่ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สาม ก็ สี่บวกสองก็จะได้หก เอาผลระหว่างตัวนี้มาตั้งครับเจ็ด สอง สี่ ห้า เก้า หก ก็เจ็ดบวกสี่ก็จะได้หนึ่งตรงนี้ ตัวนี้ก็เอามาตั้งครับ สี่ สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง ก็เอาสี่บวกสี่ก็จะได้แปดตรงนี้ครับ มาไล่ดูครับ งวดนี้อ้อ เจ็ดศูนย์สาม เลขเจ็ดก็เข้าที่หลักห้อยครับตรงนี้ครับ เลขศูนย์เข้าที่หลักสิบ เลขสามก็เข้าที่หลักหน่วยครับ ก็เข้ามาได้งวดที่หนึ่งแล้วครับ เจ็ดศูนย์สาม มาไล่งวดนี้ครับ อ้อห้าเก้าหก ห้าตรงนี้ ตรงนี้เพิ่ม ไปอีกตัวครับ เพิ่มแปดก็จะได้เก้าครับ ก็ห้าเก้าหกตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็เพิ่มอีกตัวครับเลขเก้าครับ ผลหวยอ้อห้าเก้าหกตรงนี้ ก็ หลักสิบก็เพิ่มอีกตัวครับเลขเก้าตรงนี้ครับ เออไม่ใช่ครับตัวนี้เพิ่มแปด ก็จะได้แปดตรงนี้ครับ พอ เพิ่มแปดก็จะได้เก้าเพิ่มแปดก็จะได้เก้าตัวนี้เพิ่มแปดก็จะได้แปดตรงนี้ ตัวนี้ครับ เลขแปดครับ ตัวนี้เพิ่มแปดก็จะได้ศูนย์ ดูดีๆครับยังงงครับ พอเข้าใจไหม ผลหวยงวดที่สี่ แปดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งเข้าครับ เลขแปดเข้าที่หลักห้อย เลขสองเข้าที่หลักสิบ เลขหนึ่งเข้าที่หลักหน่วย ในงวดนี้หลักห้อยจะได้สามสี่ หลักสิบก็จะได้เก้าศูนย์แปด หลักหน่วยก็จะได้แค่ตัวเดียวครับเลขแปดครับ มาจับคู่เลยครับ ก็ตรงนี้ห้อย ตรงนี้ก็ สิบ ตรงนี้ก็หน่วยครับ จับคู่เลยสาม เก้าแปด สาม เก้า แปด สามศูนย์แปด สาม ศูนย์แปด สามแปดแปด สาม แปด แปด แล้วก็สี่ครับสี่เก้าแปด สี่ เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด แล้วก็สี่ แปด แปดอย่างนี้ครับ ก็เรามาไล่ชุดสองตัวบนที่เอ็ดลงไปในงวดก้อนครับมีตัวชนไหม ก็เก้าแปด ไล่แค่สองตัวตัวบนครับยังงงครับเก้าแปด ศูนย์แปดแปดแปด เก้าแปด และศูนย์แปดใช่ไหม เก้าแปด เก้าแปดก็จะมีตัวนี้ครับ ศูนย์แปด ไม่มีครับ แปดแปดก็ไม่มีครับ ก็มีแค่ตัวเดียวนี้ครับเก้าแปดตรงนี้ครับ ก็ ถ้างานไอ้ก็จะเน้นให้สองคู่นี้ครับ สามเก้าแปด และสี่เก้าแปดตรงนี้ครับ ครับ ขอให้โชคดีครับ